สวัสดีครับ เอ่อผมครูน้ำสอนใช้เน็ตฟรีนะครับ ผมเป็นข้าราชการเกษียณ วันนี้ผมจะมาพูดมาเคลียร์เรื่องคำว่า ฟรีให้หลาย ๆ ท่านหายงงว่า อาของฟรีมันมีอยู่จริงเลยในโลกนี้ ครับผม เอ่อ ผม ซื้อที่ดินมาสองไร่ ราคาหนึ่งล้านบาท วันหนึ่งผมแบ่งขายนะครับ ผมแบ่งขายไปหนึ่งไร่ ราคาสองล้านบาท ครับผม ตกลงผมเหลือที่อยู่หนึ่งไร่ถูกต้องไหมครับ แล้ว ที่หนึ่งไร่ของผมที่เหลืออยู่ ก็เท่ากับผมได้มาฟรีๆถูกไหมครับ มีที่อยู่ ซื้อมาสองไร่ราคาหนึ่งล้าน แล้วก็ผมแบ่งขายไปหนึ่งไร่ราคาสองล้าน ตกลงที่ของผมก็เหลือหนึ่งไร่นะครับผม แล้วตกลงว่าที่หนึ่งไร่ที่ผมมีอยู่เนี่ย ผมได้ฟรีไหมครับ คิดง่ายๆเลยครับผมอืม ก็นี่แหละที่คำว่า ฟรีฟรีฟรี ที่ผมพูดนะครับ ใช่ไหมครับ นี่แหละที่มาของคำว่าฟรีฟรีหรือว่าการใช้เน็ตฟรีก็เหมือนกันนะครับผม เอ่อ เน็ตที่ผมใช้นะครับ เหมามา บริษัทหนึ่งนะครับเขาเหมาให้ผมมาแบบไม่อั้น แล้วผมก็มาบอกต่อให้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับผม แล้วผมมีรายได้ ครับผม พอผมมีรายได้ ก็เท่ากับผมนะใช้ฟรี ง่ายๆเลยครับ เป็นตรรกะง่ายๆเลยที่ว่าเออ สมมุติว่าผมใช้เดือนละสองร้อย แต่ผมมีรายได้เดือนละ สองพัน ผมมีกำไรทั้งเยอะนะฮะผมไม่ใช้ฟรีหรอกผมใช้แค่เดือนอผมมีรายได้เดือนเดียว ผมใช้ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับผม ก็คือใช้ฟรีไงครับผม มันก็ไม่ยากนะครับผมวิธีการคิดนะครับ ผม ก็มาบอกไอ้สิ่งดีๆให้กับ เพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับ ได้มีโอกาสได้ ใช้ของถูกๆ มีมือถือราคาแพง แต่ว่ามีเน็ตกากๆ มันก็ไม่ไหวนะครับ เน็ตอันนี้คือ สี่จี ห้าจี โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย เน็ต Unlimited ใช้แบบ สุดยอดเลยครับผม ถ้าถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะมีคลิปดีๆ มาแบ่งปันให้ท่านอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ